ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมีน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมีน ด้านการงาน ระยะนี้การเจรจาต่างๆจะประสบผลสำเร็จค่ะ คุณค่อนข้างเก่งในการวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ และจะเป็นคนกู้สถานการณ์ทุกครั้งไป ถือว่าคุณเป็นหัวเรือในการบริหารงานได้ดีค่ะ ในบางครั้งคุณก็ผ่านเรื่องหนักๆมามาก แต่คุณไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ด้านการเงิน ระยะนี้เป็นช่วงทำงานหาเงินเก่งค่ะ และยังวาดฝันเงินก้อน แต่อาจจะยังไม่สำเร็จนะคะ หนทางที่คุณเดินหากคุณตั้งใจและลงมือทำ คุณก็จะมีเงินก้อนเข้ามาบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ก้อนใหญ่มากนักนะคะ ด้านความรัก ระยะนี้คุณไม่ค่อยหวานกับคู่รัก อาจจะเป็นแค่บางช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบนั้น เวลาที่คุณคาดหวังอะไรก็ตาม ช่วงนี้คุณอาจจะมีปากเสียงกับคู่ทันทีค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.